อ่าในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมผมจะมาสอนคุณผู้ชมนะครับผมทำการเพิ่มยอดวิวในตัวคลิป reels นะครับผมของ Facebook กันเนาะอ่าเผื่อใครนะผมที่อาจจะอัพคลิป reels ในเฟซนะครับผมหรือว่าลงคลิปอะไรต่างๆในเฟซแล้วอยากจะเปิดการมองเห็นหรือว่าเพิ่มการมองเห็นให้กับคลิป reels นะครับผมลองมาดูและทำตามผมกันได้เนาะเดี๋ยววิธีขั้นตอนแรกนะครับผมก็แค่ให้เราได้เข้ามาในตัวเว็บไซต์นะครับผมที่มีชื่อว่า เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอช นะครับผมเดี๋ยวผมเอาลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้ด้วย ไม่ว่าจะใต้คอมเมนต์หรือในส่วนของแคปชั่นนะครับผมก็กดเข้ามากันได้เลยเนาะและเมื่อเราได้เข้ามากันได้แล้วนะครับผมในตัวเว็บไซต์เว็บไซต์เขาก็จะมีให้ได้ลงชื่อแล้วก็สมัครสมาชิกสำหรับใครนะผมที่อาจจะไม่มีสมาชิกสามารถที่จะกดสมัครกันไปก่อนได้เนาะ อ่าโดยการกดเข้ามาสมัครกันแล้วนะครับผมที่หน้าต่างของการสมัครเขาก็จะเป็นแบบนี้ โดยมีหัวข้อระบบให้เราได้กรอกทำการเพื่อสมัครสมาชิก หรือว่าจะเป็นการสมัครผ่านบัญชี Google Gmail นะครับผมเราก็สามารถที่จะเลื่อนลงมาแล้วก็ทำการสมัครผ่านกันไปได้ หรือหากว่าใครนะครับผมที่มีบัญชีกันอยู่แล้วในตัวของเว็บไซต์ แล้วจะลงชื่อเข้าใช้งานก็ให้กดย้อนกลับมาแล้วก็กดลงชื่อเข้าไปกันได้เลยเนาะ อ่าแล้วก็พอทีนี้นะครับผมเราก็ได้เข้ามาใช้งานในตัวของเว็บไซต์ เว็บไซต์เขาจะมีหน้าต่างแรกเป็นแบบนี้เลย โดยมีหัวข้อและหมวดหมู่บริการให้กับเราได้มาทำการ มียอดเงินนะครับผมที่อยู่ตรงด้านบนนี้เนาะให้เราได้มาใช้งานและทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันได้ และถ้าเกิดว่าใครนะครับผมที่เข้ามาใช้งานในตัวเว็บไซต์เป็นครั้งแรก ไม่มียอดเงินหรือว่ายอดเงินก็อาจจะหมดกันไป ก็ให้กดเข้ามาที่หัวข้อด้านนี้กันไปก่อนได้ด้วยที่คำว่าเติมเงิน อ่ะโดยการกดเข้ามากันได้แล้วนะครับผมที่หน้าต่างคำว่าเติมเงินเขาก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้ โดยให้คุณผู้ชมนะครับผมสามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาทำการเลือกช่องทางในการเติมเงินกันก่อนได้เนาะเขาได้มีช่องทางให้ได้เลือกประมาณนี้นะผมห้าช่องทางกันเลย ไม่ว่าจะช่องทางสแกน คิว อาร์ Code ผ่านทุกธนาคารนะครับผมจะเป็นอังเปา Wallet ชิวเพย์หรือว่าคริปโตและ True Money Wallet คุณผู้ชมก็เลือกกันได้เพื่อได้ทำการเติมเงิน หรือถ้าว่าได้เติมเงินกันได้แล้ว หรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วก็ทีนี้ให้เราเราผมได้ย้อนกลับมาที่ตัวหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ เพื่อที่จะมาใช้งานแล้วก็ทำการตามกันไปได้เลยเนาะ อ่าก็ในวันนี้เรานะครับผมต้องการจะทำการเพิ่มยอดวิวของตัวคลิป reels Facebook ของเรา เราก็มากดคลิกนะผมที่ตัวแพลตฟอร์ม Facebook กันเนาะแล้วก็มาเลือกที่ตัวหมวดหมู่กันไปเลยนะครับผมว่าอ่าเพิ่มยอดวิวของคลิป reels เรานะครับผมจะอยู่ตรงไหนเนาะเลื่อนหาดูกันได้เลยนะครับผมเพิ่มยอดวิวของคลิป reels Facebook นะครับผมน่าจะอยู่แถวๆนี้เลื่อนดูกันได้เลย อ่าเดี๋ยวผมจะขอเลื่อนดูด้วยเหมือนกันนะครับผม เพิ่มยอดวิวคลิป reels นะครับผมหมวดหมู่ก็จะอยู่ตรงนี้เนาะอยู่ตรงนี้นะครับผมกับตรงด้านล่างนี้นะผมคุณผู้ชมเลือกกันได้เนาะผมจะขอเลือกเป็นอันนี้แล้วกันนะครับผมกดคลิกเข้าไปเลย แล้วมาเลือกกันได้แล้วในตัวหมวดหมู่ก็เลือกกันต่อที่ตัวบริการ บริการก็จะเป็น rate ราคานะผมในการให้เราได้เลือกนะว่าจะเพิ่มหมวดหมู่นะครับผมบริการของคลิปไหน หรือจะเอา rate ราคาอะไรนะครับผมก็เลือกกันได้ ผมก็จะขอเลือกเป็นอันแรกอยู่แล้วก็กดคลิกเข้าไป แล้วมาเลือกกันได้ทั้งตัวหมวดหมู่และบริการทีนี้ก็ให้เราเราผมได้ย้อนกลับมา ที่ตัวคลิปของคลิป reels เรานะครับผมเพื่อทำการคัดลอกลิงก์ผมจะขอเลือกเป็นคลิปนี้แล้วกันนะครับผมเห็นยอดวิวมันดูง่ายเนาะ ก็มานะครับผมเราก็คัดลอกลิงก์เลย อ่าพอได้ลิงก์คลิป reels กันมาได้แล้วประมาณนี้ทีนี้ให้ย้อนกลับมานะผมที่ตัวเว็บเพื่อลิงก์มาวาง แล้วเมื่อได้วางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ก็ให้ใส่จำนวนนะผมที่ต้องการจะเพิ่ม อ่าพอได้ใส่ตรงนี้แล้วก็จำนวนได้แล้ว ทีนี้ให้กดสั่งซื้อที่ตรงด้านล่างนี้นะครับผมก็จะเป็นการสั่งซื้อเสร็จสิ้นกันได้แล้วนะครับผมอ่าเหมือนขั้นต่ำจะอยู่ที่ห้าร้อยเนาะผมก็ใส่ใหม่แล้วกันนะครับผมก็ใส่ลิงก์เนาะแล้วก็ใส่จำนวนตามที่ต้องการ อ่ะแล้วก็เมื่อได้ทั้งลิงก์แล้วก็จำนวนตามที่ต้องการได้แล้วให้กดสั่งซื้อกันไปเลยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วเมื่อสั่งซื้อกันเสร็จแล้วเว็บไซต์เขาก็จะมีระบบนะครับผมขึ้นมาเป็นการแจ้งบอกแบบนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะเช็คดูรายละเอียดของตัวออเดอร์กันได้ด้วยหรือว่าจะเช็คดูกันได้นะว่าออเดอร์เสร็จแล้วหรือยังนะครับผมหลังที่สั่งซื้อโดยถ้าหากขึ้นมาเป็นแบบนี้เราก็สามารถที่จะกดคลิกเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันได้หรือจะกดเข้ามาที่ประวัติการสั่งซื้อกันก็ได้นะครับผมเขาจะมีเป็นการแจ้งบอกแบบนี้นะครับผมให้เราได้เข้ามาเช็คดูว่าออเดอร์อยู่ไหนหรือว่าเกิดขัดข้องมีปัญหาอะไรยังไงไหมอย่างออเดอร์ที่ทำการไปเมื่อกี้สักครู่คอยแจ้งบอกว่าเราดำเนินการแล้วก็รอกันไปก่อนได้เลยแต่ถ้าของใครที่เข้ามาเช็คดูกันแล้วตัวออเดอร์เกิดมีปัญหาหรือว่าเกิดขัดข้องเราสามารถที่จะกดย้อนมากันได้นะผมที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์เขาจะมีหัวข้อเป็นคำว่าติดต่อแอดมินให้คุณผู้ชมได้กดคลิกเข้าไปแล้วเขาก็ได้มีช่องทางนะครับผมขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยเนาะสองช่องทางให้กับเรานะผมได้สามารถที่จะเลือกนะครับผมเพื่อทำการแจ้งหรือว่าให้ได้ติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้ก็ได้ขึ้นมาสองช่องทางแบบนี้เลยนะครับผมเราก็เลือกกันได้เนาะถ้าเป็นตัวช่วยเหลือก็เป็นการแจ้งผ่านเว็บไซต์โดยตรงแบบนี้นะครับผมหรือว่าถ้าจะเป็นช่องทางไลน์เราก็สามารถที่จะเข้ามานะผมเพื่อทำการสแกน คิว อาร์ Code ผมเพื่อได้ไปแอดไลน์ให้ได้ไปคุยแล้วก็ติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้นะผมแบบง่ายๆประมาณนี้หรือถ้าหากว่าคุณผู้ชมคนใดนะครับผมที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วในตัวของเว็บไซต์แล้วก็นะครับผมอาจจะไม่ได้มีปัญหาหรือว่าขัดข้องอะไรยังไงอาจจะเข้ามาใช้งานกันไปแล้วเราสั่งซื้อกันไปแล้วด้วยแล้วอยากจะดูยอดก็ลองให้ย้อนกลับมาดูกันได้ผมที่คลิปเรียวเนาะว่าตอนนี้ยอดวิวจะขึ้นมาหรือยังหรือว่าจะเป็นยังไง อย่างในตอนนี้นะครับผมของเดิมเขาก็จะมีอยู่ที่สิบเอ็ดนะครับผมเราก็มาลองที่หน้าจอดูกันไปนะครับผมว่าจะขึ้นมาบ้างหรือยังหรือว่าจะเป็นยังไง อ่าลองรีดูกันเลยเนาะ อ่าก็เหมือนจะยังไม่ขึ้นมาทันทีนะครับผมเราอย่าเพิ่งรีบร้อนหรือว่าตกใจกันไปเนาะเพราะว่าในการสั่งซื้อบางทียอดเขาก็อาจจะทยอยขึ้นมาหรือในบางครั้งพอสั่งซื้อกันไปแล้วยอดเขาจะขึ้นมาสักจำนวนหนึ่งก่อนเลยที่เหลือขึ้นมาสมทบเราก็คอยดูหรือว่าคอยเช็คกันไปก่อนได้นะผมในระหว่างนี้ไม่ต้องไปใจร้อนเลยเดี๋ยวผมก็จะรอเหมือนกันแต่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็จะตัดภาพไปให้ตอนที่ยอดมันขึ้นเยอะแล้วเราก็ขึ้นเสร็จเลยก็แล้วกันเนาะ เอาละครับผมเรากลับกันมาจากเมื่อกี้นะครับผมที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปแล้วกันนั่งรอสักครู่ตอนนี้นะครับผมยอดวิวในตัวคลิป reels ของ Facebook เรานะผมก็ได้กำลังกายเพิ่มมาเสร็จไปที่เรียบร้อยประมาณนี้กันแล้วแล้วก็เป็นขั้นตอนในการทำไม่ได้ยากหรือซับซ้อนอะไรยังไงกันเลยด้วยนะครับผมหากว่าใครได้เข้ามารับชมกันแล้วสนใจก็สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์ที่ผมได้แปะไว้ให้นะได้นะครับผมเพื่อเข้ามาใช้งานเนาะหรือใครที่เข้ามาใช้งานกันแล้วนะผมผมยังมีหัวข้ออีกอันนึงนะผมที่อยากจะแนะนำกันด้วยเป็นหัวข้อคำว่าแนะนำเพื่อนนะผมให้คุณผู้ชมได้กดคลิกเข้ามาเพื่อทำการคัดลอกลิงก์นะครับผมไปส่งให้เพื่อนคนอื่นๆนะผมเพื่อเป็นการแนะนำให้เข้ามารู้จักแล้วก็ใช้งานในตัวเว็บไซต์กันได้ด้วยเนาะเผื่อว่าใครนะผมที่อยากจะลองแนะนำให้เพื่อนได้เข้ามาใช้งานหรืออยากจะเปิดรายได้เสริมเล็กๆน้อยๆนะครับผมโดยการแนะนำเพื่อนก็เข้ามาใช้งานตรงด้านนี้กันได้เนาะมันจะเป็นการแนะนำเพื่อนแล้วเราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นตั้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันด้วยเนาะก็จะมีประมาณนี้นะผมในการใช้งานหรือทำการต่างๆในตัวเว็บไซต์เนาะหากว่าสนใจยังไงก็ลองเข้ามาดูหรือดูกันแล้วทำตามกันแล้วในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วสำหรับในวันนี้ผมก็จะขอจบกันไว้ในเพียงเท่านี้ว่าสำหรับตอนนี้ก็สวัสดีครับ